นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก 500 ชาติ อารามทูสกชาดก ชาดกว่าด้วยความฉลาดอันไม่เป็นประโยชน์ ครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เดินทางเผยแพร่พระธรรมในที่ต่างๆ ครั้งหนึ่งได้เสด็จไปที่แคว้นโกศล ครั้งนั้นมีภิกษุตามเสด็จไปด้วยมากมาย เมื่อองค์ศาสดาเดินทางมาถึงแคว้นโกศล ได้มีเศรษฐีผู้หนึ่ง นิมนต์ให้แวะพักที่บ้านของตน เศรษฐีใจบุญผู้นี้เลื่อมใสในพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จผ่านมา ก็ไม่ละโอกาสที่จะได้ฟังธรรม
นิมนต์ขอรับ กระผมได้เตรียมพระกยาหารไว้พร้อมแล้วขอรับ
อุ๊ยดีใจจังวันนี้มีโอกาสได้ฟังธรรมด้วย
ฟังเจ้าบ่นทุกวันน่ะจนข้าเบื่อแล้ว วันเนี้ยได้ฟังธรรมะโชคดีจริงๆ
เมื่อองค์พระศาสดาแสดงธรรมเรียบร้อยแล้ว เศรษฐีก็เชิญชวนให้ชมอุทยานในบ้านของตน
บ้านของกระผมมีอุทยานที่สวยงามมาก ขอเชิญเสด็จชมสักครั้งเถอะขอรับ
ท่านเศรษฐีนี่เห่อสวนตัวเองจริงๆเลยใครมาก็ต้องอวด
หืมก็สวนสวยจริงๆนี่ <laughs> ข้าเองอ่ะก็ช่วยดูแลด้วยนะถึงได้สวยอย่างนี้อ่ะ
ภิกษุทั้งหลายเดินชมอุทยานตามคำนิมนต์ของเศรษฐี อุทยานด้านหนึ่งสวยงามดังกับถูกเนรมิต ส่วนอีกด้านกลับแห้งแล้งต้นไม้ดอกไม้ล้มตาย จึงเกิดความสงสัยขึ้น
ท่านเศรษฐีทำไมสวนของท่านเนี่ยถึงมีส่วนที่แห้งแล้งด้วยล่ะ
ก็เด็กชาวบ้านที่มารดน้ำต้นไม้ให้กับผมนะสิขอรับ รดน้ำยังไงก็ไม่รู้ พวกเนี้ยเล่นถอนออกมาทั้งรากแล้วก็รดต้นไม้ของผมก็เลยตายหมด
พระพุทธองค์ทรงรู้แจ้งด้วยญาณจึงตรัสว่า มิใช่แต่ในครั้งนี้หรอก เด็กชาวบ้านเหล่านี้แม้แต่ในอดีตก็ยังเคยทำลายสวนมาก่อน แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสเล่าเรื่อง อารามทูสกชาดกณ เมืองพาราณสี ครั้งนั้นเจ้าเมืองพาราณสีได้จัดงานเทศกาลประจำปี ชาวบ้านทั้งใกล้และไกลต่างเดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้อย่างล้นหลาม
คนอื่นเขาก็ได้ไปเที่ยวกันหมด มีแต่เราเนี่ยที่ต้องมานั่งเฝ้าต้นไม้ โอ้ย อยากไปเที่ยวในงานจัง
นายคนสวนบ้านเศรษฐีหลังหนึ่งนั่งทุกข์ใจอยู่ในสวนเนื่องจากอยากออกไปเที่ยวในเมืองอย่างคนอื่นๆบ้างแต่เนื่องจากเป็นฤดูแล้งต้นไม้ที่ปลูกใหม่จะขาดน้ำหากว่าเขาออกไปเที่ยวก็จะไม่มีใครคอยรดน้ำต้นไม้ ในอุทยานนั้นมีลิงอยู่ฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ ลิงฝูงนั้นได้เก็บกินดอกผลของต้นไม้ต่างๆสุขสบายอย่างตลอดมา ในสวนจึงคิดแผนการให้ลิงฝูงนี้ช่วยรดน้ำต้นไม้แทนตน
นี่เนี่ยเพื่อน เราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาไม่น้อย อุทยานเนี่ยเป็นที่อยู่ที่กินของเพื่อนและพรรคพวกมานานแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วท่าน ถ้าไม่มีอุทยานนี้พวกเราคงลำบากกันมาก พวกเราต้องขอขอบคุณท่านมากที่คอยดูแลเอาใจใส่พวกเรา บำรุงรักษาต้นไม้พวกนี้ให้ออกดอกผลงดงามตามฤดูกาล พวกท่านช่างมีพระคุณต่อเราจริงๆเลยเจ๊ยกเจ๊ยก
เจ้าคิดได้อย่างนี้ก็ดี บัดเนี่ยในเมืองมีงานเทศกาลประจำปี ฉันน่ะอยากไปเที่ยวบ้าง แต่ก็ยังเป็นห่วงว่าไม่มีใครรดน้ำต้นไม้ที่เพิ่งปลูกใหม่นะสิ ถ้าฉันจะฝากเพื่อนและพรรคพวกช่วยดูแลรดน้ำต้นไม้ให้จะได้ไหม
ได้สิท่าน ข้ายินดี เดี๋ยวพวกเราจะเอาใจใส่รดน้ำให้อย่างดีเลยทีเดียวเจ๊กเจ๊กเจ๊ก
เดี๋ยวข้าเนี่ยจะเป็นคนรดน้ำในสวนนี่ให้เองนะเรื่องรดน้ำเนี่ยถนัดยิ่งนัก
<laughs> ข้าก็เหมือนกัน ท่านเที่ยวให้สนุกเถอะ ทางนี้เราจัดการเอง
ทุกอย่างเป็นไปตามแผนการที่วางไว้ของคนสวน ในวันนั้นเขาได้ออกไปเที่ยวงานในเมืองกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน
เฮ้ยเพื่อนเกอรอข้าด้วยสิ รอด้วยรอด้วยรอด้วย
ก่อนออกไปเที่ยวนายอุทยานนำเอาเครื่องมือรดน้ำจำนวนมากมาวางไว้ให้ฝูงลิงทั้งหลาย ซึ่งฝูงลิงทั้งหลายก็ล้วนเต็มใจทำงานช่วยกันหยิบกระออมตักน้ำเตรียมรดน้ำต้นไม้ ขณะที่ลิงทั้งหลายเตรียมตัวรดน้ำต้นไม้ พลันลิงจ่าฝูงก็เกิดความคิดขึ้นมาอย่างหนึ่ง
ช้าก่อนพวกเรา อย่าเพิ่งทำ พวกเจ้าคิดดูดีๆ ถ้าพวกเรารดน้ำกันไปเรื่อยๆ รดไม่เป็นมันจะเปลืองน้ำนะ ยิ่งเป็นหน้าแล้งอยู่ด้วย
แล้วเราจะทำยังไงกันดีนะเนี่ยลูกพี่
ดีนะที่ข้าเฉลียวฉลาดรอบตัวไปทุกด้าน น้ำหายากนะ พวกเราต้องรดกันอย่างประหยัดประหยัดรดให้พอดีกับความต้องการของต้นไม้นะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะลูกพี่ ว่าต้นไม้แต่ละต้นน่ะมันต้องการน้ำเท่าไหร่
ฮ่าพวกเจ้านี่ช่างไม่รู้อะไรเลย มันจะไปยากอะไร นี่พวกเจ้าดูข้านี่ อยากรู้ว่าต้นไม้ต้องการน้ำเท่าไหร่ก็ดูที่รากสิ ถอนต้นไม้ออกมาก่อน ต้นไหนรากยาวก็รดมากหน่อย รากสั้นๆก็รดนิดๆก็พอเยียกเยียกเยียก <laughs> ภูมิใจในความฉลาดของตัวข้าละสิ
ลิงบริวารทั้งหลายต่างก็เห็นดีเห็นงามตามจ่าฝูง จึงช่วยกันถอนต้นไม้ขึ้นมาดูรากแล้วจึงรดน้ำ ทำให้ต้นไม้ที่ปลูกใหม่เสียหายเป็นอันมาก ในขณะนั้นมีบัณฑิตผู้หนึ่งเดินมาในสวน เมื่อเห็นการกระทำของฝูงลิงจึงเอ่ยปากถามขึ้น
ลิงเอ๋ย เหตุใดพวกเจ้าจึงต้องถอนต้นไม้เหล่านี้ด้วยเล่า
พวกเรากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่นะเซ
และทำไม ท่านจึงถอนต้นไม้ออกมาด้วยล่ะ
ฮ่าคนอย่างเจ้าจะไปรู้อะไร มันเป็นวิธีประหยัดน้ำของพวกเราไงล่ะ <laughs>
เมื่อบัณฑิตทราบเรื่องราวทั้งหมดจึงอธิบายให้พวกลิงได้เข้าใจ
เจ้าลิงเอ๋ย ความคิดของเจ้าที่จะประหยัดน้ำนั้นถูกแล้ว แต่เจ้าไม่จำเป็นต้องถอนต้นไม้ออกมาดูรากหรอก เจ้าดูแค่ขนาดของต้นไม้ก็พอ ต้นเล็กก็ลดน้ำน้อยหน่อย ต้นใหญ่ๆ เจ้าก็ลดให้มากหน่อย
ท่านไม่ต้องมาพูดหรอก ท่านนั่นแหละที่ไม่รู้เรื่อง เราอยู่กับต้นไม้มาตั้งแต่เกิด พวกเราย่อมเข้าใจดีกว่าท่าน ลิงทั้งหลายรีบรดน้ำต้นไม้ตามวิธีของพวกเราต่อไปเถอะ อย่าไปสนใจ <laughs>
โธ่เอ๋ย เจ้าลิงโง่ ช่างอวดฉลาดจริงหนอ คิดทำประโยชน์ แต่กลับทำความเสียหายเสียนี่
เมื่อบัณฑิตมองไม่เห็นผลที่จะอธิบายต่อไป จึงเดินออกไปจากสวนด้วยความเศร้าใจ พวกลิงทำงานของตนจนเสร็จก็พากันพักผ่อนนั่งดูผลงานด้วยความภาคภูมิใจ เมื่อคนสวนกลับจากไปเที่ยวในเมืองมาถึงก็พบสวนที่เละเทะต้นไม้ล้มตายเสียหาย
เฮ้ย พวกเจ้าทำอะไรกับสวนน่ะ ทำไมสวนถึงได้เสียหายมากขนาดเนี้ย ไปเลย ออกไปอยู่ที่อื่นเลย ชิชะ อุตส่าห์ไว้อกไว้ใจอ่ะ กลับทำสวนเสียหายซะนี่
เจ้าลิงอวดฉลาดไม่เชื่อคำตักเตือนของบัณฑิตต้องพบกับบทลงโทษถูกไล่ออกจากสวนระเหเร่ร่อนไปอยู่ในป่าหากินไม่สะดวกอย่างเคย ฝูงลิงอวดฉลาดกำเนิดเป็นเด็กชาวบ้านที่ทำลายสวนเศรษฐี บัณฑิตในครั้งนั้นเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า